สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ มื้อนี้บรรยากาศอยู่ลานพญานาคแม่เบิกทรัพย์ก็เริ่มขนดินมาเนาะค่ะ เริ่มติดต่อสร้างให้เพิ่นมาเฮ็ดฐานพญานาคให้แล้วเนาะค่ะ จะอัญเชิญปู่ศรีสุโธย่าปทุมมานะคะ มาประทับอยู่บ้านแม่เบิกทรัพย์นะคะ
ธูปที่เห็น
ค่ะ
ถึงไหม
ประมาณ 3 ขวบไหม
ตัวน้อยๆอยู่นะ
กำลังหัดย่างไหม
จ้า
เพิ่นมาจุดธูปได้ 29 อันแต่ว่าแม่เราขอเลขใหญ่ เพราะว่าเราตำลาวบ่เป็นนะวะ
มาขอเลขใหญ่โดยเฉพาะเลย
มาถึงมาหยิบเลขธูป
แม่น
จุดได้
เลย
ใช่
29
เผื่อชอบนะ FC นะ อันนี้เผื่อชอบนะครับผม ก็เลยส่องให้ดูนะฮะ
แต่รัฐบาลไทย
มื้อนี้ตำลาว เอาแขนแขนนำปู่นำย่านี่ล่ะพี่น้อง ไหนเนาะปู่ย่า เพิ่นได้โตแขนแล้ว มื้อนี้บ่จุดหรอกธูป มันได้คักแล้วแม่
โอ้ มื้อนี้ได้แล้วบ่จุดธูปบ่ค่ะแม่
แม่น ว่าบ่จุดหั้นแหล้ว FC ให้จุดบ่ล่ะ เพราะว่าเพิ่นไปบอกคักแล้วนะ
เออ บอกครับแล้วก็ไม่ต้องจุดแล้วเนาะ
เนาะ บ่จุดดอก
แมน ถ้าจุดมันก็จะหลายตัวนะ
เพิ่นสิงง ให้เพิ่นเหยียบไว้ก็พอ อู้ ฮ้อนหลายปานนั้น เดี๋ยวเราไปนั่งอันทางพุ้นเนาะสิ
ตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะเนาะ
แมนแมน
ไห
ได้บอกเพิ่นนำ
ว้ปู่นำกันเนาะค่ะเนาะไหว้ปู่ย่านำกัน
ตอนนี้ไหว้ปู่กัน ไหว้ปู่ไหว้ย่าก่อนปู่เอ้ยย่าเอ้ย
จิตอธิษฐาน ไหว้ปู่ไหว้ย่าเพื่อสิเปิดโชคเปิดลาภคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
มันมานคือเก่าเด้อ มันบ่ทันแล้วง่ายเด้คันบ่มาน
เจนงไป ร้อนนี่
คันแม่น
อันนี้
ออกวันที่ 16 วันที่ 1 จังซี่เนาะคือสิคักอยู่
ครับ
มันสิบ่บังของพี่บูบ่
ร่มก็ได้ครับร่ม
เอาลมเจน้องอารมณ์ก็ได้
นะคะ
โทรศัพท์สิฮ้อน
โทรศัพท์ร้อนจะโดน
ว่าถ้าฮ้อนแล้วมันสิเด้งเนาะ
แมน
แม่น มีเงินสิต่อออกไปอีกอยู่ดอก ไหว้ปู่จะข้าวแล้วมันจังค่อยเข้าห่มนั่งหุ่น
ครับ
บอกเพิ่นก่อน
นี่ไง นั่นน่ะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม วันโชควันลาภนะครับ ขอโชคขอลาภกับปู่ย่านะครับเนาะ
บ่แม่นฝันคักอยู่ความฝันก็ได้ แต่ว่าเลขไปเอามาแล้วก็ได้ตัวเดียวคือเก่า
ได้ตัวเดียวกันเลย
ไปเอาเมื่อวาน ได้ตัวเดียวคือเก่า แต่ว่าคนละตัวอยู่กราบไปก่อน สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีปุสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทา องค์ปู่ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังหังวันทาองค์ปู่เจ้าสมิงพายวิสุทธิเทวาปูเชมิ สาธุเด้อปู่เจ้าสมิงพาย ปู่ศรีสุโธยาปทุมมาปู่พญานาคยาพญานาคปู่ฤาษีปู่ชง เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าปู่เจ้าย่าปู่แปดศอกปู่ไหผีแม่ธรณีเจ้าย่าเมืองลับแลลูกหลาน ขอเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดบุญเปิดบารมี เพื่อจะเฮ็ดจะสร้างองค์ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาลูกหลานกะสิตั้งฐานขึ้นแล้วยังเหลือปัจจัยในการไปบูชาองค์ปู่องค์ย่าก็ใส่งบหลายหมื่นอยู่ก็อยากขอโชคขอลาภ จากปู่จากย่าจากเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาเปิดโชคเปิดลาภให้ข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวาอุอะมะโชคลาภจงบังเกิด อังากะสะอังากะสะอังากะสะหังนุกาอนิกาอันตรายปีวินาศสันตุเสสโตยัตโนยัตนังยัตตังยัตติวีปริวันตังพันเตสังโฆนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาทั้งหลาย ที่สถิตอยู่สถานที่แห่งนี้ และทั่วทั้งจักรวาลข้าพเจ้าขออัญเชิญมาโปรดมาผาย ให้ข้าพเจ้าได้นำรหัสโชครหัสทรัพย์ไปเบิกเป็นเงินเป็นทองฟังเล่าว สองทุ่มครึ่ง ขอให้ออกสามตัวและสองตัวออกให้มันได้เงิน ให้มันออกตามมาตรฐานเขาเขาให้เงินหมองใดให้ออกตัวนั่นเด้อหมองใดได้เงินก็ออกหมองนั่นสี่ตัวท้ายเขาสิมีหมุนเลขอยู่หกตัวให้มันอยู่สี่ตัวท้ายสิเป็นเลขหน้าสองตัวเลข ท้ายสามตัวสองตัว ขอให้ปังขอให้หมานขอให้โชคขอให้ลาภพุทธังเปิดธรรมังเปิดข้าพเจ้าขอเปิดดวงเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยนะโมพุทธายะ อังงากะสะอังงากะสะข้าพเจ้าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาดลบันดาล
มา
ให้ข้าพเจ้า
เอาใส่ เอาใส่
ได้นำรหัสโชครหัสทรัพย์ไปโปรดไปผาย สายบุญสายท่าน สายลูกเพิงลูกเทียน สายลูกหลานปู่ย่าสู่ผู้สู่คน ให้รวยรวยลูกหลานปู่ย่ารวยสู่คนผู้ใดนับถือ ปู่รับถือย่าอยู่วังพญานาคของเบิกทรัพย์ ให้รวยสุคนอย่าให้ถูกเด้อให้อยู่ใส่ซื้อเลขให้ถือให้อยู่ใส่ในเลขที่ลูกสิเขียนลงในกระดาษต่อไปนี่ล่ะให้ออก ปังปังหมานหมานเด้อปู่เอ้ย เหยียบไว้ ทับไว้ เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ลูกหลานจะเฮ็ดจะสร้างหลายอย่างอยู่ คันบ่มีปัจจัยสร้างบ่ได้ คันมีปัจจัยจั่งค่อยสร้างได้ ตอนนี้ก็เก็บเล็กผสมน้อย เพื่อจะอัญเชิญปู่ศรีสุโธย่าปทุมมามาประทับ ณ ลานพญานาค บ้านแม่เบิกทรัพย์ เปิดดวงเศรษฐีมหาเศรษฐี พุทธังเปิด อรหังพุทโธ อุอามาโชคลาภจงบังเกิด เปิดด้วยโม เปิดด้วยโท นะโมพุทธายะ อุอะอุอะ มหาธรรมมหารวย รวย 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 สาธุ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอม กูสิครอบแผ่นฟ้าและแผ่นดิน กูสิครอบทั้งมหาสมุทรและสายสิญจน์ กูสิครอบทั้งพระอินทร์และพระพรหม กูสิครอบทั้งตัวของกูและลูกหลานของกู กูคือลูกปู่เจ้าสมิงพราย ครูกูใส่เรียนมูลเรียกมูล คุณมนต์คุณกลคุณคาถาอย่าได้ไปไกลจากตัวกู โอมประสิทธิแก่กู โอมสวาหะ สาธุ เอาโชคลาภเงินไหลนองทองไหลมา ผู้ใดคิดบ่ดี หรือว่าเฮ็ดของบ่ดี แนวบ่ดีบ่เอา เอาแต่แนวดีๆ จงหลั่งไหลเทมา เงินมานำคน คนมานำเงิน โชคลาภมหาลาภมานำโตข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็สิโปรดภายมนุษย์มนา บ่กักบ่หวงเลข คันเป็นรหัสโชครหัสทรัพย์ จะไปเปิดขายเอาเงินเอาทองได้ ขอให้มาปังปังหมานหมานในกระดาษแผ่นนี้ อย่าให้ออกตัวอื่น ให้ออกในแผ่นนี้เท่านั้น ในวงกลมที่ข้าพเจ้าได้วงไว้แล้ว สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
รอเพิ่นเบิ่งก่อนบัดนี้ คืนฝันดีเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเว้าความฝันสู่ฟัง ฝันจังซี่แต่เก่ามันออก ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หน้าที่การงานการเงิน ให้ร่ำให้รวย ให้ปังสู่ผู้สู่คนเด้อ ซื้อหวยก็ให้ถูก ซื้อหยังก็ให้ถูก เลขหยังก็ให้ถูก ออกจนบ่มีหม่องสิออก ปู่ย่าเพิ่นประทานพรให้สำหรับสายบุญ สายลูกหลาน สายเอฟซีที่มาเห็นมื้อนี้เนาะค่ะ กะให้ปังให้หมาน มาร่วมสร้างปู่ศรีสุโธย่าปทุมมานำกันเนาะค่ะ สาธุ กะผู้เพิ่นได้โชคหลายพี่น้อง เพิ่นกะเลยซอยเบิกทรัพย์สร้างฐานพญานาค สิเฮ็ดหม่องนี้เลยนี่ สิเฮ็ดหม่องนี้ แต่สิเฮ็ดสูงเนาะ จะเฮ็ดสูง เฮ็ดต่อจากอ่างพญานาค แต่ว่าสิเฮ็ดสูงประมาณหนึ่งล่ะ แล้วก็จะเอาองค์ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมา มาแต่โคราชพุ้นล่ะ ติดต่อเพิ่นไว้แล้ว เพียงแต่ว่าขาดปัจจัย อยู่ที่ว่าปัจจัยสิพร้อมส่ำใดเนาะค่ะ ก็สิมาตั้งอยู่นี่สององค์นะคะ แต่ว่าองค์ใหญ่หันประมาณ 50,000 นะคะ องค์ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาคู่หนึ่งเด้ค่ะ 50,000 เดี๋ยวปัจจัยเฮามันสิฮอดบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งโชคเบิ่งลาภก่อนนะคะเนาะ เบิกทรัพย์ก็พยายามจะให้มันปังสู่งวดเนาะค่ะ ถืกสู่งวดหลายเขาก็สิว่าบ่แม่นคนนะเนาะ ปล่อยมา 10 กว่างวดจะหลุดอยู่สองงวดเนาะจ้ะ ประมาณ 10 12 13 ได้ไหม ถึง 15 ไหมที่เราปล่อยมา
ประมาณนั้นครับ
จะหลุดอยู่สองงวดนะคะ FC ก็ถูกมั่งไม่ถูกมั่ง ซื้อเยอะ ซื้อไม่เยอะ บางคนหลุดไปสองงวดแล้วก็ไม่ตาม พอไม่ตามก็แตกสามตัวสินะ ก็ถือว่าแล้วแต่บุญแต่โชค แล้วแต่ FC ตั้งจิตไว้ คันตั้งจิตสิสร้างสิเฮ็ดซอยเพิ่นน่ะ เชื่อว่าเพิ่นสิอยู่ให้มันได้อยู่ดอก ให้อธิษฐานเอาละกะอย่ายอมแพ้อย่าย่อท้อเนาะค่ะเนาะ คือจั่งเบิกทรัพย์บ่ยอมแพ้บ่ย่อท้อจักเทื่อ บ่ได้ก็เฮ็ดอยู่หั่นน่ะ ฮอดเพิ่นมื้อเพิ่นเดียโตนเพิ่นให้สามตัวเต็มๆ เนาะ ได้กันระเบิดระเบ้อ กะกำลังยังรอแต่ดินเพิ่นมาเทก่อน เพิ่นมาเทแล้วก็ดินมาสร้างก็สิมาเฮ็ดเลย พอเว้าก็สร้างไว้แล้ว ตอนนี้ฐานพญานาคน่ะได้แล้ว เหลือแต่องค์ปู่องค์ย่านะคะ งบอยู่ 50,000 บาท กะบางคนว่าเลขคืองามแท้ อยากไปหยิบลอตเตอรี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ แต่ลอตเตอรี่เบิกทรัพย์หยิบมาแล้วคือ 8118 เนาะจ้ะ 8118 ก็ฝันดีอยู่ แต่ว่าตำลาวมื้อนี้ เบิกทรัพย์คิดว่าสิถืกอยู่ สิถืกอีก สิได้อีก คิดว่าเพิ่นสิให้เฮาถืกจนบ่มีหม่องสิถืก ถืกจนเบิดแนวสิเฮ็ดพุ้นน่ะ เพิ่นสิให้เฮาได้เงินน่ะ เพราะว่าหยัง เมื่อคืนฝันเนาะค่ะ ฝันว่าเจ้าของตาย เหลือแต่วิญญาณ เบิกทรัพย์ตายแล้ว เหลือแต่วิญญาณ เจ๊นุชก็ตายแล้ว เหลือแต่วิญญาณ ย่างไปนำกันบาดนี้ เจ๊นุชเฮ็ดจั่งใด เฮาตายแล้วเด้ ว่าซั่น บาดนี้ก็รอเพิ่นมาฮับเอาตัว ว่าซั่น บาดท้องฟ้านั่นพระอาทิตย์ขึ้น เพิ่นส่องแสงลงมาสิมาฮับเอาวิญญาณเบิกทรัพย์กับเจ๊นุชขึ้นไป เพิ่นกำลังส่องแสงลง บาดเมฆก็เลยมาปิดไว้ บ่ทันให้ฮับขึ้นไป เบิกทรัพย์ก็เลยว่าไปบ่ได้ เพิ่นบ่คันมาฮับ ว่าซั่น ก็เลยย่างกับเจ๊นุชย่างไป ไปพ้อเขื่อน คนเล่นน้ำหลายหลาย บาดนี้เขาปล่อยเขื่อน น้ำล้นท่วมคนบาดนี้ น้ำท่วมบาดนี้ เบิกทรัพย์ก็เลยว่า คนคือสิตายหลายเนาะ เขื่อนแตกว่าซั่น ก็เลยย่างไปนำเขื่อนหั่นน่ะ กับเจ๊นุช เฮาเป็นผี เฮาก็เว้าหยังกับเขา เขาบ่ยินเนาะ เจ๊นุชว่าซั่น เว้ากันอยู่สองคน
จ้ะ
แม่นอยู่ดอก เพิ่นว่าเบิกทรัพย์ คนบ่ยินเฮาดอก เฮาเหลือ เฮาเป็นผีแล้วว่าซั่น ย่างไปแล้วไปอันฮิมเขื่อนน่ะแหม ฮิมเขื่อนใหญ่น่ะ เห็นรูปปั้นปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาองค์เท่าต้นไม้ค่ะ
จ้า
องค์ใหญ่ใหญ่ ย่างไปเจนุช เจนุช จังไดเจ้า ก่อนที่เฮาจะไปเมืองสวรรค์ เจ้าพาข่อยไปกราบปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาแหน่ว่าซั่น เจนุชก็ไปที่ละว่าซั่น ก็เลยไป ไปฮอดก็เลยยกมือสาธุ องค์ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมา ลูกหลานปล่อยเลขปล่อยเบอร์ไปก็ให้เขาถืกเด้อ ลูกหลานตายละล่ะว่าซั่น ลูกหลานก็สิไปเมืองสวรรค์ ลูกหลานก็คันมีบุญก็สิได้สร้างองค์ปู่องค์ย่าอยู่ คันบ่ทันตายน่ะว่าซั่น สาธุ ขอให้เพิ่นถืกเด้อ ในความฝันน่ะว่า
อืม
บาดนี้เจนุชก็เลยหันมาเว้า เฮาก็ตายไวเนาะว่าซั่น เจนุชเจ้าก็พอตายอยู่เด้ว่าซั่น ในความฝันนั่น เป็นหยังเจ้าเฒ่าแล้วแม่ เจ้าอายุหลายแล้ว 52 แล้ว แต่ข่อยนี่ติมันบ่พอตาย เป็นหยังล่ะโตคือสิบ่พอตายว่าซั่น ข่อยอายุยังน้อยน้อยว่าซั่น ข่อยอายุ 37 ปี
โอ้
บ่ว่าซั่น เออ โตอายุน้อยเนาะ โตเฮาก็ 37 อยู่แหมว่าซั่น โซกันเรื่องอายุบัดนี้ มาคักๆ ตำลาวมื้อนี้ สาธุ ผู้ซื้อทันก็ทัน ผู้บ่ทันก็เสียใจนำเด้อ ขอให้มา ขอให้ปัง ออกเลขท้าย แล้วก็ให้ออกเลขสองโตสามโตในเด้อ ให้ออกที่มันได้เงินให้ปู่ให้ย่าโง่ใส่ สาธุ ให้สมกับลูกกับหลานฝันเห็นปู่ศรีสุโธย่าปทุมมา เพราะว่าว่าสิขึ้นฐานให้เพิ่นเด้ เพิ่นดีใจว่า
อืม
ปู่ศรีสุโธกับย่าปทุมมาเพิ่นดีใจว่าเบิกทรัพย์สิขึ้นฐานแล้ว เพิ่นได้มาหาเมื่อคืนนี่ เหยียบไว้เด้อนี่ 037 นี่ย่ากับปู่ ให้ลูกมีเงินไปบูชาองค์ละ 50,000 มาตั้งมันจังองค์ใหญ่ คันองค์ละหมื่นกว่าบาท 20,000 มันองค์น้อย อยากให้ปู่ย่าสมศักดิ์ศรี อยากให้องค์ใหญ่อยู่ ให้ปู่ย่าประทานแหน่เด้อ สาธุ เอฟซี ก็อธิษฐานซอยกันเด้อค่ะเด้อ เบิกทรัพย์เลยฟันเนาะค่ะ 037 บัดนี้เมื่อวานนี่ไปลำ ปู่ศรีสุโธให้ตัวใดฮู้บ่
เออ
เม็ดเดียว 64 64 เม็ดเดียวที่เบิกทรัพย์อักไว้ จะมาปล่อยมื้อนี้ เพราะว่าหลายคนว่ามันอั้น มื้อนั้นปล่อยไวโพด 9669 เพิ่นว่า <laughs> เอาปล่อยช้าก็ได้ ปล่อยมื้อเลขออกก็ได้ มันจังบ่อั้น แล้วก็มันจังบ่เต็มว่าซั่น 64 กลับหัวนำแน่เด้อ เป็น 94 ตับแตกเด้อ ถ้ามันออกตัวกลับนะ แต่เบิกทรัพย์สิฟันอายุเบิกทรัพย์นี่ล่ะ สามตัว ชุดสามตัวน่ะ 037 37 เนาะค่ะ มาขอกระดาษเนี่ยบัดนี้ อันให้ปู่ให้ย่าเพิ่นเหยียบไว้
ค่ะ
ผู้ใดทันก็ทัน แล้วก็อย่าลืมอายุเจนุชตัวรองเด้อ 52 52 เป็นตัวรอง เบิกทรัพย์เน้นเนาะค่ะ 64 94 37 นะคะ สามหาง 64 94 37 ตัวเน้น ตัวรองสิมี 52 90 แล้วก็มีตัวใดแน่มา
เดี๋ยวเบิ่งขอคัดลอกแป๊บนึง
จักบาทเนี่ย ครับ อันมาเบิ่งเนี่ย เออ ตัวรองเนาะค่ะ สิ แต่ว่าตัวรองก็ให้ซื้อไว้หน่อยๆ เพราะว่าหยัง ย้านมันบ่ออก ให้ซื้อไว้หน่อยๆ แต่ว่าคันมันออก เฮาอาจจะได้ทุนคืนเนาะค่ะ ซื้อไว้ 10 บาท 20 บาทเนาะ 90 41 81 นะคะ 41 มาแต่ไส ฝันว่าผู้หญิงตกน้ำ เบิกทรัพย์ลงไปซอย ก็เลยบ่ตาย ไปอุ้มเอาแม่ญิงขึ้นมาจากน้ำ เลยว่าในความฝันว่าสิบ่ 41 ซะบ่ ว่าซั่น บ่ฮู้ว่าสิมาเลขใหญ่หรือมาตำลาว แต่ก็เป็นไปได้เบิด รัฐบาลไทยก็เป็นไปได้สำหรับผู้บ่ชอบตำลาวนะคะ ที่แรกเบิกทรัพย์ให้สามตัวไป 694 เนาะ เบิกทรัพย์มาฝันเมื่อคืนนี่ก็เลยใส่ 037 เป็นหยังคือใส่ 037 เบิกทรัพย์อายุ 37 บาดนี้เบิกทรัพย์ตายแล้วเลยเอาศูนย์ใส่ทางหน้าเนาะค่ะ เพราะว่าเหลือแต่วิญญาณในความฝันน่ะนะ สามคู่เด็ดเนาะจ้ะ ตัวรอง 90 41 กับ 81 เนาะจ้ะ 81 กับเสี่ยงแซม เสี่ยงไข่กับปู่ดำเนาะค่ะ ได้ 81 ล่าง เพื่อมาตำลาวเนาะค่ะ แล้วก็ 52 ตัวรอง ตัวรองมีสี่หาง ตัวเน้นมีสามหาง 64 94 37 เอาแคนแคน เอาเงินแสนเงินล้านเนาะจ้ะ มักกะจั่งตามเด้อ บ่มักกะผ่านเป็นแนวทาง สามตัวชอบนะคะ 037 ฟันไปเลย
037
037 ตัวรอง 694 ขอให้ปู่กับย่าเหยียบสามตัวไว้เด้อ สิได้องค์ใหญ่ คันถืกนี่สิเอาองค์ใหญ่เลย
ดูในวงกลมนะครับ องค์ละ 50,000 FC ครับ ดูในวงกลมเนาะ
แต่ว่าถ้าบ่ถืกก็สิได้ลดลงมา
ตัวเน้นในวงกลม
ตัวเน้นในวงกลมนะครับผม จะมีอยู่สามหางเนาะ สองตัว
เน้นแล้วนะ
ครับ เน้นให้แล้วครับ
เน้นแล้วนะ ค่ะ เน้นแล้วนะ ใครไม่เห็น ตัวรองก็ระวังนะคะ ตัวรอง ตัวรองก็ให้ระวังนะคะ แต่ว่าตัวเน้นน่ะเน้นแล้ว ตัวรองก็ซื้อไว้หน่อยๆ ลางเทื่อก็ออกตัวรองก็มีเนาะ โอปอเนาะ
ครับ ก็เป็นแนวทางเนาะ เบิกทรัพย์เนาะ
ค่ะ แซ่บๆ ตำลาว เอาจังซี่ จังซี่เลย ให้ได้ปู่ศรีสุทโธ มันๆ ปังๆ เด้อพี่น้อง
เลยเนาะค่ะเนาะ ให้มันมาเดี๋ยวสิซื้อบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ